ว่า มีผู้ปกครองหลายท่านนะครับ มา ชวนพวกเราชั้น6เนี่ยชั้น6นี่จริงๆขณะนี้พวกเรารุ่งเราก็อยู่ชั้น7หรือม.1 นะครับแต่ว่า คนก็จะมักพูดถึงเราในฐานะของชั้น6นะฮะเพราะว่าเป็นรุ่นที่อาจจะมี อะไรดีครับก่อการนะครับมีหลายเรื่องที่คนก็จะจำชั้น6ได้นะฮะก็พวกเราชั้น6เนี่ยก็ได้รับคำถามเยอะว่า ทำไม จำนวนไม่น้อยก็ย้ายโรงเรียนไป รวมถึงย้ายไปเนี่ยสอบแข่งขันกับคนอื่นได้ไหมนะครับแล้วต้องเรียนพิเศษไหมอะไรต่างๆนะครับทีแรกก็เราก็คิดว่าก็ต่างคนต่างก็ตอบไปแต่ว่า พอมาคิดอีกทีเนี่ยก็อยากจะสรุปรวบรวมประสบการณ์นะครับพวกเราก็นัดกันที่เนี่ยครับ คุยกันทีหนึ่งแล้วว่าเราจะสรุปประสบการณ์ของพวกเราว่ายังไงโดยพยายามที่เอาข้อมูลทุกๆด้านนะครับมา เล่าให้ผู้ปกครองชั้นอื่นฟังก็เลยตกลงกันว่าหลังจากสรุปแล้วก็จะเชิญชวนกันมาคุยกันที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับก็เลยกลายเป็นวันนี้เกิดขึ้นนะครับ เราอยากจะพยายามสรุปประสบการณ์ของเราเนี่ยครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องว่าเรียนต่อม.1 ที่ไหนดีรวมถึงป.6 เป็นยังไงนะครับแล้วก็ไปแข่งขันกับคนอื่นได้ไหมรวมถึง จุดที่ผู้ปกครองอาจจะได้ ชั้นอื่นๆอาจจะได้สอบถามชั้น6โดยตรงนะครับและเราก็หวังว่าจะได้นำไปสู่การพัฒนาการความเข้มแข็งทางด้านการเรียนการสอนของโรงเรียนเพลินพัฒนาด้วยนะครับซึ่งตอนหลังทางโรงเรียนก็จะให้เราเข้าไปเล่าให้ฟังด้วยเหมือนกันซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะครับ คราวนี้ มาถึงในประเด็นเรื่องที่ว่าเราจะสรุปจากอะไรเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะนำเอาข้อมูลหลักฐานที่ค่อนข้าง ชัดเจนอย่างเช่นคะแนนสอบผลสอบอะไรต่างๆมาด้วยนะครับ แล้วก็ผลสอบโอเน็ตด้วยขณะเดียวกันสวัสดีครับที่ ในปีที่แล้วตอนก่อนสอบนะครับพวกเราก็มีการจัดติวโดยผู้ปกครองโดยตรงเนี่ยครับมาเป็นคนติวให้กับเพื่อนๆให้กับลูกของพวกเราครับก็มีผมก็มีพ่อยมก็มาช่วยด้วยนะครับหลายคนก็มาช่วยกันติวก็ทำให้เห็นว่าตกลงแล้วพอเห็นข้อสอบแล้วลูกเรามีอาการเป็นอย่างไรบ้างเข้าใจทำได้หรือไม่อะไรต่างๆเหล่านี้ก็พวกนี้ก็จะ มาใช้กันนะครับเป็นข้อสรุปที่จะเล่าสู่ผู้ปกครองในครั้งนี้ขณะเดียวกันเราก็หลังจากที่เปิดม.1 ไปแล้วเนี่ยครับก็น่าสนใจครับว่าเมื่อเด็กจำนวนหนึ่งของเพลินนะครับ ไปอยู่โรงเรียนอื่นแล้วก็เด็กของเพลินเองก็เรียนที่เพลินด้วยก็พบเห็นหลายสิ่งเราก็เลยมาสรุปเล่าสู่กันฟังในส่วนของม.1 ด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีก็เราก็ฝากข้อพึงระวังไว้ว่าสิ่งที่เราสรุปเนี่ยมันก็ต้องอาจจะต้องฟังด้วยความระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ท่านอาจจะซักถาม เพิ่มเติมได้ครับก็คือว่า ลูกของพวกเรานั้นต่างกันนะครับไม่เหมือนกันเด็กแต่ละคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ วิเศษมากจากธรรมชาตินะครับเขาไม่เหมือนเราเลยไม่เหมือนพ่อแม่ด้วยนะครับแล้วเขาก็ไม่เหมือนกันเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราสรุปและพูดมาเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าตรงกับทุกคนนะครับสิ่งที่ประสบการณ์ที่เราได้รับทั้งในโรงเรียนเพลินและก็นอกโรงเรียนเพลินก็อาจจะไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับแล้วก็ความมุ่งหวังของตัวเราเองกับตัวลูกๆก็อาจจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ โรงเรียนใหม่ที่เราเข้าไปอยู่ก็อาจจะมีแนวทางที่ต่างกัน ส่วนสุดท้ายก็คือซึ่งส่วนสุดท้ายนี่เดี๋ยวจะอาจจะพูดถึงในตอนท้ายก็คือว่าแนวทางการสอนของโรงเรียนเพลินเนี่ยครับระหว่างรุ่นลูกสาวคนโตของผมหรือของพ่อยมที่อยู่ชั้นม.1 ปัจจุบันเนี่ยครับกับแดนไทยที่ตัวเล็กๆใส่เสื้อสีเหลืองที่อยู่ป.2 ชั้นเดียวกับลุงของพ่อเติ้งเนี่ยก็ไม่เหมือนกันทัทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ลุงสิ่งที่เราพูดวันนี้กับสิ่งที่ลุงหลานท่านจะเจอในชั้นป.6 ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับก็เริ่มจากคำถามแรกว่าทำไมพี่ป.6 ต้องย้ายโรงเรียนนะครับจริงๆแล้วถ้ามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย เราก็ไม่อยากย้ายก็ทีแรกเราตอนขึ้นป.6 ปุ๊บก่อนขึ้นป.6 เราก็ประชุมกันทั้งชั้นนะครับแล้วก็ มาทำการสำรวจกันว่าพวกเราเนี่ย ถ้าจะ ต่อชั้นมัธยมเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับอะไรเป็นลำดับแรกอันดับรองประเด็นอะไรที่เราอยากจะสื่อสารถึงโรงเรียนตอนนั้นเราก็มีการทำเซอร์เวย์กันด้วยเพื่อที่จะทำให้โรงเรียนเนี่ย เรียกว่าตอบสนองต่อความตั้งใจของพวกเราได้ตรงประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกที่ขึ้นป.6 มาเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะย้ายโรงเรียนแต่ว่าคนประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ไม่มั่นใจว่าจะอยู่ต่อดีไหมหรือว่าไปอยู่โรงเรียนใหม่ดีนะครับก็เลยทำเซอร์เวย์อันนี้มานะครับ ส่วนใหญ่ผู้ปกครองย้อนอดีตไป1ปีเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความเชื่อมั่นในแนวทางการศึกษาของโรงเรียนเนี่ยเป็นลำดับแรกนะครับความคิดเห็นของและทัศนคติของการเรียนของบุตรธิดาเป็นอันดับ2นะครับแล้วก็สถิติการ ความชัดเจนในแนวทางของมัธยมก็เป็นอันดับ2นะครับส่วนอันดับ3ก็ความสะดวกในการรับส่งเรื่องอัตราค่าเล่าเรียนอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะงั้นไอ้ความเชื่อมั่นในแนวทางของโรงเรียนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะครับพอสืบถามต่อว่าแล้วจะเรียนต่อที่เพลินพัฒนาเนี่ยอะไรเป็นตัวหลักก็คล้ายคลึงกันนะครับก็คือความชัดเจนในแนวทางการศึกษามัธยมแล้วก็พัฒนาการของ บุตรธิดาในปีที่อยู่ป.6 นะครับส่วนเรื่องค่าเล่าเรียนเรื่องความสามารถของครูเรื่องทัศนคติต่อการเรียนก็จะมาเป็นตัวสำคัญลำดับที่รองลงมาอันนี้คือเมื่อย้อนอดีตไปนะครับเราก็นำเสนอผลการศึกษาอันนี้ต่อโรงเรียนนะครับแต่ว่าใน1ปีที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายรวมถึงทั้งเรื่องของค่าเล่าเรียนนะครับรวมถึงปัญหาเรื่องน้ำท่วมก็เลยมีคนในบทสรุปแล้วเนี่ยครับก็มีคนเนี่ย อยู่ที่โรงเรียนในชั้นม.1 จำนวนหนึ่งแล้วก็ย้ายออกไปจำนวนหนึ่งถ้าเราดูในทางสถิตินะครับทั้งหมด56คนเนี่ยนะครับอยู่เพลินรูปนี้นะครับมันอาจจะทึบนิดหนึ่งขออภัยนะฮะสรุปว่ายังอยู่ที่โรงเรียนเพลินพัฒนาเนี่ย23คนนะครับ3คน23คนแล้วก็มีเด็กใหม่เข้ามาอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็อยู่ที่โรงเรียนเอกย้ายไปโรงเรียนเอกชนเนี่ย13คนนะครับ แล้วก็ไปโรงเรียนรัฐบาลเนี่ย19คนนะครับแล้วก็อีก1คนเนี่ยไปเป็นโฮมสคูลนะครับซึ่งก็จะเน้นทางด้านศิลปะโดยตรงแต่ก็เรียน ทุกด้านเหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดเน้นจะจุดที่เรื่องศิลปะอยู่ครับ ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้วเหตุผลที่ในที่สุดแล้วย้ายหรือไม่ย้ายเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับส่วนที่ยังคงอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อมั่นยังคงเชื่อมั่นในแนวทางของโรงเรียนนะครับแล้วก็ลูกมีความสุขในการเรียนที่เพลินนะครับแล้วก็ไม่ได้มุ่งหวังให้ลูกต้องไปแข่งขันกับใครในเรื่องผลการเรียนนะครับรวมถึงบางคนก็มีความรู้สึกว่าเรียนที่เพลินเนี่ยก็ได้รับโอกาสในการพัฒนาความสามารถ พิเศษโดยเฉพาะในเรื่องดนตรีนี่ก็จะเห็นชัดเจนแล้วก็หลายคนก็คิดว่าอยู่ที่เพลินนี่ก็มีความสะดวกในการรับส่งดีอยู่แล้วนะครับประเด็นที่อาจจะอยากไฮไลท์นิดนึงก็คือเชื่อว่าลูกมีความสุขดีอยู่ถ้ายังอยู่ที่เพลินต่อไปนะครับแล้วก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางของโรงเรียนอันนี้คือเหตุผลส่วนใหญ่ที่สำหรับเพื่อนที่ยังอยู่ที่เพลินต่อนะครับสำหรับที่เพื่อนที่ย้ายลงไป ก็มีทั้ง มั่นใจในแนวทางของโรงเรียนใหม่ซึ่งอาจจะเป็นทั้งโรงเรียนเอกชนและก็โรงเรียนของรัฐบาลนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความคิดว่าอยากจะให้มุ่งเน้นเนื้อหาของบางวิชาให้มากขึ้นนะครับซึ่งก็จะมี2กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกเป็น อยากจะให้เน้นเรื่องภาษาอังกฤษให้มากขึ้นที่เรียกว่า English Program หรือถ้าในภาษาของคนจะต่อม.1 เขาก็จะเรียก EP กันนะครับเป็นชื่อย่อของพวกที่ไปสอบต่อม.1 อันนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่อนุบาลซึ่งอาจจะยังไม่ได้ติดตามข่าวในวงนั้นก็จะส่วนใหญ่ตอนนี้โรงเรียนก็จะเปิดเรื่อง EP นะครับอีกอันหนึ่งก็ที่เขาเรียกเป็นชื่อเล่นว่า Gifted นะฮะซึ่งก็จะเน้นคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์นะครับก็จะบางคนก็จะไปสอบในโซนนั้นอย่างลูกสาวผมนะสุดท้ายก็คือไปสอบเข้า Gifted ของโรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีนะครับก็จะเน้นทางด้าน คณิตศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์นะครับ บางคนก็มีความเห็นว่าจะเตรียมความพร้อมที่จะไปต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจในแนวทางระดับมัธยมของโรงเรียนเพลินพัฒนาครับรวมถึงมีการบางคนก็มีความจำเป็นในการลดภาระค่าใช้จ่ายลงรวมถึงบางคนก็จำเป็นต้องย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นก็เลยไม่สามารถอยู่จังหวัดอื่นก็เลยไม่สามารถอยู่ที่เพลินได้นะครับงั้นโดยสรุปเหตุผล ก็ต่างกันนะครับเราก็พยายามจะสรุปทุกเหตุผล มาให้เห็นภาพนะครับในแง่วิชาการเนี่ยก็จะเห็นว่า เรื่องแนวทางการศึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งเรื่องการเน้นเนื้อหาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ครับ คราวนี้มาถึงเรื่องของว่าเด็กเพลินเนี่ยสอบแข่งขันกับโรงเรียนอื่นได้หรือไม่ก็ขออธิบายเป็นภาพรวมเลยครับว่าที่ไปสอบที่โรงเรียนต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ส่วนของรัฐบาลเนี่ยที่19คนเนี่ยก็จะมีทั้ง โรงเรียนที่มีชื่อเสียงโรงเรียนที่เป็นโปรแกรมพิเศษต่างๆเยอะนะครับก็จะลองไล่ไปลงทีละโรงเรียนสตรีวิทย์นี่ก็มี4คน สตรีวิทย์นี่เป็นหลักสูตรปกตินะครับมี4คนนะครับเตรียมอุดมพัฒนาการนนทบุรีอันนี้ก็ลูกสาวผมเป็นโปรแกรมห้อง gifted นะครับ โพธิสารนี่เป็น EP ครับก็มี3คนสามเสนก็เป็น EP 2คนนะครับสาธิตประสานมิตรก็เป็น EP มีอยู่3คนนะครับ อินเตอร์คนหนึ่งพี่ใหญ่ใช่ไหมครับคนหนึ่งครับแล้วก็นครปฐมก็มีสาธิตนครปฐม2คนนะครับสาธิตบ้านสมเด็จคนหนึ่งนะครับ โยธินบุรณะนี่ก็เป็น EP เหมือนกัน1คนนะครับยุพราชเชียงใหม่นี่ก็เป็น EP เหมือนกันคนนี้ย้ายไปที่บอกว่าย้ายไปต่างจังหวัดนะครับ1คนครับแล้วก็เทพศิรินทร์อันนี้เป็น ภาคปกติ1คนครับ ก็จากภาพที่เห็น ดูจากจำนวนผู้ไปสอบด้วยก็ อัตราการสอบเข้าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็สอบได้ไม่มีปัญหาตอนก่อนไปสอบก็ค่อนข้างกังวลกันเหมือนกันว่าเราจะแข่งขันได้หรือไม่นะครับรวมถึงก็มีการติวเนื้อหากันที่นี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องติวแล้วติวแล้วเห็นอะไรนะครับอันนี้ก็ภาพของผู้ที่สอบในโรงเรียน รัฐบาลนะครับโรงเรียนเอกชนมีอยู่14คนหลายที่ก็ต้องเป็นการสอบแข่งขันเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นอัสสัมชัญบางรักอย่างเงี้ยก็ต้องมีการสอบแข่งขันอยู่ด้วยนะครับมี14คนก็มีสาธิตคริสเตียน2คนนะฮะปัญญารัตน์2คนเขมะ2คนนะครับอัสสัมธนคนหนึ่งสารศาสตร์บางบอนคนหนึ่งรุ่งอรุณคนหนึ่งอัสสัมชัญบางรักคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีไปอยู่ที่เชียงใหม่2คน PTIS นะครับอยู่โรงเรียนแองโกสิงคโปร์ คนหนึ่งแล้วก็โฮมสกูลคนหนึ่งนะครับส่วนที่อยู่เพลินพัฒนานั้นมีอยู่23คนนะครับซึ่งแบ่งเป็น2ที่เพลินพัฒนาเนี่ยก็มีเด็กใหม่มาอีก9ใช่ไหมครับพ่อยมรวมเป็น32นะครับก็แบ่งเป็น2ห้องตามลักษณะการเรียนรู้ของเด็กนะไม่ใช่ความสามารถนะฮะลักษณะการเรียนรู้หมายถึงว่าห้องหนึ่งก็จะ เข้าสู่บทเรียนโดยตรงนะครับหมายถึงว่าเปิดฉากมาก็ว่ากันเลยล่ะเนื้อหาเป็นอย่างนี้อีกห้องหนึ่งก็อาจจะต้องมีกิจกรรมมีกระบวนการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับซึ่งส่วนนี้นั้นลูกสาวผมไม่ได้ต่อในชั้น7แล้วก็แต่ลูกพ่อยมเนี่ยยังอยู่เดี๋ยวพ่อยมจะแบ่งปันประสบการณ์ในส่วนของถ้าอยู่โรงเรียนเพลินต่อในชั้น7แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับภาพรวมของการสอบแข่งขันเนี่ยครับเด็กเพลินเนี่ยสามารถแข่งกับที่อื่นในสถาบันที่มีชื่อเสียงได้ครับตอนที่เราทราบผลกันเนี่ยในวันนั้นเรา ก็มีการติดต่อกันก็โพสต์กันในต่างๆก็รู้สึกว่าค่อนข้างดีทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสอบในวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษเนี่ย จะค่อนข้างได้ผลดีครับอันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับที่ถ้าท่านสังเกตดูจะมีคนสอบเข้า EP เยอะครับเพราะว่าข้อสอบของส่วนของ EP ก็จะเน้นคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษนะครับ เรามีจุดอ่อนเดี๋ยวผมจะกลับมาพูดเรื่องคณิตศาสตร์นิดนึงแต่ว่าเรามีจุดอ่อนที่ชัดเจนเลยครับคือเรื่องของวิทยาศาสตร์ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงคะแนน O-NET ด้วยครับ วิทยาศาสตร์เนี่ยเราเริ่มเห็นตั้งแต่ตอนน้ำท่วมครับพอตอนน้ำท่วมเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับน้ำท่วมแต่ว่าเรามีเวลาอยู่กับลูกเรามากขึ้นนะครับก็เลยเอาข้อสอบเนี่ยแล้วก็อย่าเสียเวลาเปล่าเลยลองเอาข้อสอบมา ให้ลูกทำกันดูนะครับก็เริ่มพบว่าเอ๊ะรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์ทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีครับก็ลองถามหลายๆคนบอกให้ช่วยทดสอบกันด้วยรวมถึงมี9เนี่ยครับที่ไปอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็ไปลองสอบข้อสอบของที่เชียงใหม่ก็ได้คะแนนวิทยาศาสตร์ไม่ค่อยดีครับก็เลยพบว่าอันนี้เป็นปัญหาพอสมควรครับพอลองมาเทสกันก็คิดว่าเป็นปัญหาค่อนข้างชัดนะครับ ข้อสอบ O-NET ถ้าท่านผู้ปกครองดูในหน้าถัดมานิดหนึ่งนะครับ O-NET เนี่ยจริงๆแล้วควรจะเทียบระหว่างโรงเรียนของเราซึ่งอยู่รอบนอกนี่เป็นคะแนนแต่ละวิชานะครับ O-NET จะสอบป.3 กับป.6 นะฮะ เราควรจะเทียบกับค่าเฉลี่ยของกรุงเทพแต่ว่าเขาไม่ได้ให้มาเราก็เลยเทียบกับค่าเฉลี่ยของประเทศซึ่งเพลินพัฒนาก็ควรจะสูงกว่านั้นเยอะทีเดียวนะครับแต่ถ้าเรามาไล่รายวิชากันเนี่ยจะเห็นว่าข้อสอบ O-NET เนี่ยของวิชาภาษาอังกฤษนะฮะกับคณิตศาสตร์ท่านจะเห็นว่ามันอยู่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศเยอะเลยพูดง่ายๆว่าของเราเนี่ยดีมากนะครับเกือบ 70% นะครับถ้าคณิตศาสตร์เนี่ยค่าเฉลี่ยของเด็กเพลินเนี่ยเกิน 70% ด้วยนะฮะนี่อยู่ที่ 75 นะครับถ้าดูในรูปนี้ให้เห็นชัดๆเพราะฉะนั้นก็คะแนนส่วนของวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยจะค่อนข้าง ดีทีเดียวนะครับ ครับภาษาอังกฤษก็อยู่ค่าเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ 69% ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากครับแต่ถ้าไปดูวิทยาศาสตร์นะครับจะเห็นว่าวิทยาศาสตร์ของเรา อยู่ที่ 47.85